สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ก็มางาน บ้านหนองจานครับ งานฉลองศาลาครับมื้อนี้ก็มีหมอลำ ยามเว็นมีหมอลำครับ ยามคืนก็มีหนังกลางแปลงครับตอนนี้เพิ่นก็กางเวทีแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อืมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงาน ไอ้โรงทานครับเขาเจ้าก็กำลังเลี้ยงโรงทานอยู่ครับตอนนี้นี่ครับศาลา เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ฉลองครับมื้อนี้เพิ่นก็ทำการฉลองครับ ศาลาหลังใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งโรงทานครับ นี่ครับบรรยากาศโรงทานก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เบิดแล้วโอ้ก็เบิดไว้เถอะ ว่าจะมากินไอติมอยู่ไหม ครับนะครับบรรยากาศภายในงานครับ อย่าลืมครับ ผู้ใดว่างมาเบิ่งครับหมอลำครับเดี๋ยวนี้กำลังจะเริ่มทำการแสดงแล้วครับ กะยามคืนกะหมอลำเอ้ยหนังกลางหนังกลางแปลงครับยามคืน ป๊าดเพิ่นจัดโต๊ะบวงสรวงครับอย่างยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง
ครับครับขอ กราบเรียนท่านนายอำเภอนะครับ มาที่ด้านหน้าศาลานะครับเพื่อรับมอบนะครับ ผักจากกลุ่มแม่บ้านนะครับจากพี่น้องบ้านหนองจานนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ
มาเบิ่งหมอลำครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้แหละครับ กลางคืนก็ถามว่าเบิ่งอีกทีหนึ่งครับไฟแสงสีเพิ่นประดับไว้อย่างงามเลยครับยามคืน
ครับกลุ่มแม่บ้านนะครับที่จะมอบผักนะครับที่เป็น พี่น้องชาวบ้านหนองจานปลูกเองนะครับปลอดสารพิษนะครับ
หมอลำก็ โศกไซน้อยครับโศกไซน้อยดาวเหนือครับ
ท่านแรกครับเรียนเชิญ คุณอ่อนจันทร์แสงสว่างนะครับ
เอียงอ่ะอิงออน
มอบ ผักให้กับท่านนายอำเภอครับ
ครับ
ครับท่านที่สองครับคุณหนูต้อยโต๊ะเอสองครับ